ไอ้เปียกกับแป้งมาขอในแป้งนี่อีกวะเอามาเอามาเอามาเร็ว
มาเอาที่ละนี่
เร็ว
สภาพ
ไปถ่ายทางนอกมาถ่ายอย่างทางในเนี่ย
กำลังสิย่างไปนี่แหละ
มามาแม่หนูขอได้ได้นะหนูเจอว่าคืนค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่เปียกลำเพลิน Official เอาแล้วเอาแล้ว
เจ้าคือขี้ไล่แถมมูเขาเพื่อนมา
โอ้ยพ่อแล้วอย่าสิให้ขี้ไล่หลายเถอะ บรรยากาศสดๆหลังเตยล่าเสร็จครับพี่น้อง อยู่วัดโพชัย หลวงพ่อพระไสย จังหวัดหนองคายนะครับ โอ้ย
เอาอีกว่าแป้ง
โอ้สภาพพระเอกแม่พี่น้อง
เรื่องคือเก่าหลักว่าด้วย
เอาแล้วเอาแล้ว
ฟ้าลืมผู้นี้ไปได้จังได ยังไงเปียกเจ้าอย่าจูบหนาคอยเด้
ฮะ บ่ทันแล้ว
มาของเจ้าสัวมาแล้วแม่ค่อยลงมา ค่อยจะยอมบอกแม่เหมือนนั่นแหละเลยตอนนี้ แม่ ตาดำๆหนาขาวๆแม่
บ่บ่ บ่เฮ็ดทรงมื้อคืนเว้ยบ่ปานใดว่ะต้องเฮ็ดทรงผมมื้อคืนนี่แหม แม่นต้องเฮ็ดจุกเดียว บ่ สูนมื้อคืนบ่ได้
โอ๊ยไอ้เขาฝักแม่
บ่รู้สาลินีไปถ่ายคลิปใส่บุ เดี๋ยวเขาต้องย่างไปรอบเวที
โอ้อันนี้เหนียวมาก
โอ้ยแต่แต่พี่เปียกมานี่บ่ได้จับแก่จับเทียดูมานี่ด้วย
จับแต่แก้มเด้อ
ขอบคุณครับ
ถ้าแบบนี้มันแบบน่ารักมาก
โอ้ย
จอมยุทธ
เอาเอามันเหลือมันสีเบิด มันสีเบิดก่อน ฟ้ามันนี่ขึ้นหมด
โอ้ยบ่มีแป้งน้ำมูเว้ย
ส้มป๊อต แอล จี บี
ปาด ผู้ผู้เพิ่นมานมื้อนี้ พระเอกอ่างเปา
พี่เป้าเวียงแก่น
บ่ได้นอนเวียงจันทน์นอนบ่ได้นอนเลย
เป้าเย็นขึ้นรถแล้วเลยสาวผม
อย่างนอนปะนี้
นี่ มาเร็วกลับที่พักเราแล้วพี่สูยังไงอ่ะ ไปแล้วไปสุดไปแล้วเร็วๆเอาหน้าเอาน้ำ
ปาดสภาพสภาพนางเอกสาวหน่อยครับพี่น้อง
ไปหันหน้ามาหน่อย ถ่ายให้หน่อย
ต้นวิมลชัย
พี่สูพี่สูมาถ่ายรูปเนี่ยผมไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเดี๋ยวพี่นะแล้วมัน
เอาแป้งอะไรมาทาพี่เนี่ย
โอ้ย
ละเอ้ยละล้านจะบอกว่าจะบอกว่าจะบอกว่า
ดูพอดีเลย
นางเอกหน่อย
มามาสิเจิมให้ สิเจิมให้
อ่า ย่ามกะย่างกลับก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวสิเละไปกว่านี้ เอาอีหยังนั่นเอาโอ้ ตายแล้ว ตายแล้ว แม่โบไปทายเขาลุ่มขี้โนดบัง
เดี๋ยวมาแก่มือไหมมือ
โอเคช็อกโกแลตซีด
ไปเด้อไปเต้นเด้อไปเต้นเด้อลูกเขาแล้ว
มีลูกค่ะ
ไปมา
มีลูกด้วย
ไปมา
หนูชื่ออะไรคะ
ชื่อหยังค่ะ
ชื่ออะไรคะ ชื่อน้องน้ำ
ฮะ เอาลูกให้สมมา
เอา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 แล้ว
เอา สิพาไปก่อนนะหาดแหม่ ไปที่ตั้งหาก
สนุกสนานเฮฮาครับพี่น้องครับ ช่วงสงกรานต์กับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ผ่อนคลายคลายเครียดนะครับผม
กับแม่ไปไหนไม่รู้อ่ะ
<laughs> ตายแล้วฮักแพงตายแล้วระวังเงินเปียกเด้อ
อันนี้ว่าต้องมันแกงโม่แล้วล่ะ
นี่แหละมันภาพมูเลนนะ ผู้ใดล่ะ ผู้ใดล่ะ
ลูกเคยคือตาหักแท้ มรดกโลก
โอเคครับ เก็บของเก็บของ เก็บของแล้ว
เราสิดาว
<laughs>
พระเอกพระเอกย่างกับพยักสะถอยคือผมไปปะนั่น
อ๋อ มันยังเห็นแม่ไงมัน เอาละครับ ขอบคุณทุกกำลังใจเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม
หน้าบ้านพี่หลวงนี่